สวัสดีค่ะเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ หรือเว็บไซต์ออนไลน์โปรดักต์ค่ะ วันนี้นะคะขอเป็นนำเสนอการใช้งานตัวเครื่องพาสเจอร์ไรซ์นะคะ ตัวเครื่องพาสเจอร์ไรซ์ในวันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องพาสเจอร์ไรซ์แบบสองถังค่ะ ในงานสเปคลูกค้าวันนี้นะคะ ก็คือว่าตัวถังบนสุดนะคะ หรือตัวถังต้มร้อนนะคะ ก็จะมี option เป็นมอเตอร์ใบกวนค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนตัวให้ความร้อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นการให้ความร้อนที่ระบบแก๊สค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งทางเรานะคะก็จะมีหัวแก๊สให้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าแค่เตรียมสายแก๊สนะคะ กับต่อถังแก๊สไว้ที่หน้างานได้เลยนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ตัวมอเตอร์ใบกวนนะคะ เราจะให้เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ จะเป็นใบกวนลักษณะต่างๆนะคะ ซึ่งตัวลักษณะใบกวนนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับวัตถุดิบหรือ product ของลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะจะให้เป็นตัวไฟบ้านนะคะ แล้วก็เป็นสายลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะไม่มีสวิตช์ปิดเปิดนะคะ หรือว่าเบรกเกอร์นะคะ จะให้เป็นสายลักษณะแบบนี้ ซึ่งลูกค้าเสียบปลั๊กแล้วตัวมอเตอร์ใบกวนก็จะทำงานทันทีนะคะ ข้อแนะนำนะคะก็คือลูกค้าอาจจะตัดหัวปลั๊กทิ้งนะคะ แล้วก็ขึ้นเบรกเกอร์ณหน้างานนั้นๆ หรือว่าตรงสถานที่ที่ลูกค้าจะวางตัวเครื่องนะคะ หรือถ้าไม่สะดวกนะคะ ลูกค้าสามารถ ทางเรานะคะจะใส่เป็นตัวขา ปลั๊กให้นะคะ ซึ่งจะมีสวิตช์ปิดเปิดในตัวค่ะ แบบนี้ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้เช่นกันค่ะ สาเหตุที่ไม่ใส่เบรกเกอร์หรือสวิตช์เปิดปิดที่ตัวเครื่องนะคะ เนื่องจากว่าเครื่องตัวนี้นะคะ เป็นการใช้งานก็มีความร้อนด้วย แล้วก็เป็น น้ำนะคะที่เป็น product นะคะ ซึ่งมีโอกาสช็อตได้ก็เลยไม่ใส่ตัวเบรกเกอร์หรือสวิตช์ปิดเปิดที่ตัวเครื่องนะคะ อันนี้ก็คือสาเหตุที่เราไม่ใส่ให้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กนะคะ ให้ดูการหมุนของมอเตอร์ใบกวนค่ะ อันนี้นะคะ ข้อนำเสนออีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นการ test ให้ลูกค้าชั่วคราวนะคะ เราก็เลยต้องเป็นการต่อปลั๊กพ่วงลักษณะแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วอยากให้ลูกค้านะคะ เสียบปลั๊กกับเป้าที่ติดกำแพงเลยนะคะ ไม่แนะนำให้ต่อปลั๊กพ่วงนะคะ หรือถ้ามันห่างจากจุดที่ลูกค้าต้องใช้งานจริงๆ ต้องใช้เป็นปลั๊กพ่วงนะคะ ขอให้ใช้เป็นปลั๊กพ่วงแบบสายไฟเส้นใหญ่นะคะ นิดนึงไม่ใช้สายปลั๊กพ่วงทั่วไปที่เราเสียบกับทีวีโทรทัศน์หรือสายชาร์จแบตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการหมุน กวนรอบของตัวมอเตอร์ใบกวนค่ะ ก็จะเป็นรอบช้าๆแบบนี้นะคะ ไม่เร็วไม่ช้าเกินไปค่ะ การทำงานของลูกค้านะคะ ในขั้นตอนของการต้มร้อนนะคะ ก็คือการพาสเจอร์ไรซ์ในการต้มร้อนเนี่ยก็คือว่าลูกค้าสามารถใส่ product ของลูกค้านะคะ ไปที่หม้อต้มอันนี้ได้เลยนะคะ เมื่อใส่ product เสร็จแล้วอาจจะมีการปรุงแต่งนะคะ หรือถ้าลูกค้าผสมเสร็จแล้วก็คือสามารถเอาขึ้นมาใส่ที่หม้อตัวนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วลูกค้ ก็ต่อใส่แก๊สถังแก๊สนะคะ แล้วก็เปิดแก๊สนะคะทำอุณหภูมิตามที่เราต้องการได้เลย ซึ่งเราจะดูอุณหภูมิการทำงานเนี่ยจากที่เกจวัดอุณหภูมิด้านหน้าตัวถังนี้นะคะ ให้ได้ตามกำหนดนะคะ อาจจะเป็น เจ็ดสิบ องศา แปดสิบ องศา เก้าสิบ องศา ก็ตามมาตรฐานของการต้มร้อนหรือการพาสเจอร์ไรซ์นั้นๆนะคะ ต่อมานะคะ เมื่อเราได้อุณหภูมิในการต้มร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเปิดวาล์วด้านข้างตัวนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้มันปิดอยู่นะคะ ถ้าเราเปิดวาล์วด้านข้างอันนี้นะคะ เมื่อได้ความร้อนที่ต้องการแล้วเราเปิดวาล์วด้านข้างค่ะ ตัว product น้ำนะคะ ที่อยู่ในหม้อใบแรกนะคะ จะไหลผ่านท่ออันนี้นะคะ ลงมาที่ถังน็อกเย็นนะคะ ซึ่งถังน็อกเย็นลูกค้าต้องเตรียมไว้ก็คือว่า ด้านในจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งลูกค้าต้องเตรียมการน็อกเย็นโดยการอัดน้ำแข็ง ลูกค้าต้องเอาน้ำแข็งนะคะ อัดให้พ้นขวดท่ออันนี้นะคะ ก็คืออัดให้เต็มเลย ให้เต็มถังนะคะ พอเราเปิดน้ำจากหม้อถังบนเข้ามาเนี่ย ตัว product น้ำของเราอะค่ะ จะไหลอยู่ในขวดท่อด้านในนี้นะคะ เมื่อมันผ่านกระบวนการต้มร้อนมาเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะทำการน็อกเย็นนะคะ ก็คือไหลอยู่ในขวดท่อด้านในหม้อตัวนี้นะคะ ซึ่งเราอัดน้ำแข็งเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วรอระยะเวลาในการทำอุณหภูมิค่ะ พอเรารอระยะเวลาเสร็จแล้วก็อยู่ที่ประมาณนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ให้ลูกค้าลองเปิดก๊อกวาล์วนะคะ สักนิดนึงก่อนนะคะ เอ่อ ลองสัมผัส product ดูนะคะ หรือวัด product ดูว่าจากอุณหภูมิที่มันมาจาก แปดสิบ เก้าสิบ องศา หรือ เจ็ดสิบ องศาแล้วอะค่ะ มัน down อุณหภูมิมาเนี่ยเหลือที่เท่าไหร่ หรือว่าจับแล้วเนี่ยมีความเย็นแล้วหรือยัง ถ้ามีความเย็นแล้วนะคะ ลูกค้าเริ่มทำการบรรจุกล่องใส่ขวดได้เลยนะคะ แต่ในขั้นตอนนี้นะคะ อาจจะช้านิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นตาม step เนาะ จากต้มร้อนน็อกเย็นก็ต้องใช้เวลานะคะ นิดนึงทำต่อเนื่องนะคะ เมื่อเราเปิดก๊อกวาล์วบรรจุใส่ขวดแล้วค่ะ product ที่อยู่ในหม้อถังบนเนี่ยมันจะไหลลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็คือเป็นการทำงานต่อเนื่องค่ะ การทำงานของเครื่องพาสเจอร์ไรซ์นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ในสเปค option ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ออนไลน์โปรดักต์นะคะ หรือจะเป็นเพจ Facebook นะคะ CW จำหน่ายอุปกรณ์แปรรูปอาหารนะคะ